พอดีคำนะครับ จะเห็นว่าเป็นข้าวเกรียบพอดีคำ
ยังไงคะ
ระวังมันถีบนะครับ
โอ้
ไกลๆหน่อยอยู่ไกลๆหน่อยนะ อ่ะครับ
อย่างนี้เหรอฮะ
อ่ะ อันนี้เป็นข้าวตอกตัดนะครับเขาเรียกข้าวตอกตัด ข้าวตอกตัดชิมได้กินได้นะครับ
อ๋อเหรอ
ทำในฤดูกาลไหนไหมคะ
ฤดูกาล วันตุ๊ดไทยค่ะ ตุ๊ดไทย
ช่วงเทศกาลตรุษไทยก็จะบ้านก็จะทำข้าวข้าวข้าวขนมแบบนี้
คือแม่ค้า
แล้วก็เขาเรียกข้าวตอกตัดนะครับ วันตรุษไทยนะครับ
ข้างนี้นานๆหน่อยเพราะว่ามัน
ไหม ทำแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะ
อย่างนี้เหรอฮะ
ถวายพระ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ถวายพระอย่างเดียวละ ชาวบ้านก็กินได้ด้วยนะครับเราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยถือเป็นอาหารหลักอีกอาหารหนึ่งอีกชนิดหนึ่งที่คนทุ่งยั้งไว้ต้อนรับกันเมื่อคืนนี้ไม่ได้ทำเมื่อคืนนี้ทำอะไรนะ